ครับเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่ นำไปใช้ในการคัดลอกสีอีก คัดลอกโทนสีอีกอันหนึ่งไปสู่อีกอันหนึ่ง นั่นก็คือเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Color Match นะครับ อันนี้ถ้า เราต้องการ จะเอาโทนสี ที่ อีกบริเวณหนึ่งไปใส่อีกบริเวณหนึ่งนะครับไอตัว Color Match นี่ก็จะทำให้นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องใช้ตาดูอีกทีหนึ่งว่า มัน เหมาะสมกันหรือไม่ครับ อย่างเช่นว่า ภาพนี้นะครับวิดีโอช่วงนี้มันจะถ่ายใน ช่วงที่มีแสงเยอะใช่ไหมครับสีมันก็จะออกไปในทางที่ มีแสงจ้านิดนึง แต่ว่า อีกอันหนึ่งมันถ่ายในที่ร่มมันก็จะ แสงก็จะ ไม่ค่อยมากนะครับ สีก็เลยแตกต่างกันระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ ทีนี้ก็ วิธีแก้ ของ เอฟเฟกตัว Color Match ก็สามารถ ทำอย่างนี้นะครับ คือลาก เอฟเฟกมาใส่ตัวที่เราต้องการเปลี่ยน นะครับ ช่วงนี้เราก็ เอาตัว Preview ขึ้นมานะครับ อันนี้คือที่เราจะแก้นะครับ ทีนี้ก็ ช่วงไหนที่เราจะเอาไปแก้ก็ไปคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราก็เปิดเอฟเฟกขึ้นมา เราก็เปิด Preview ตัวนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะครับ Preview ตัวนี้จะ สีช่วงนี้ก็จะเอาไปใส่ช่วงที่เมื่อกี้นะครับ ครับ ลองดูนะครับ นะครับแสดงว่า เห็นไหมครับว่ามัน สีมันจะจืดลง แต่ทีนี้ มันจะมี option ที่ให้เลือกอยู่นะครับ ถ้า default นี่มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไปเลือกที่ โหมดอื่นๆนะครับ ลองดูนะครับ ที่ผมเลือกคือ morning sunrise morning sunrise นะครับ มันก็จะ ออกโทนสีใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น ภาพพรีวิวไม่มาสักที เห็นไหมครับว่าสีมันออกโทนใกล้เคียงกับ ฝั่งนี้ละ เนี่ยฮะ อันนี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็มี option อื่นๆ สามารถเลือกปรับสีปรับแสงอะไรก็ใส่ปรับไอตัวเอฟเฟกต์อื่นๆเข้าไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดี